ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ตู้เทอร์โบ 15 นิ้ว ไม้ particle ตู้เปล่านะครับผม ตู้เปล่าใบละ 1,400 บาทนะครับ แบบโอนส่งนะครับผม แบบปลายทางใบละ 1,600 บาทครับผม ไม้ particle 20 มิลครับ มีตะแกรงฉีกสเปคคอน แล้วก็มุมพลาสติกครับ โปรโมชั่น ถึงวันที่ 10 นะครับผม โปรโมชั่นบหลายมือนะครับ ผู้ใดอยากได้กะ ผู้ใดสนใจก็ ทักมาสอบถามได้ครับผม รอบนี้มี6ใบนะครับจัดโปรโมชั่น6ใบครับผม โอนส่งใบละ 1,400 บาทครับ ปลายทางใบละ 1,600 บาทครับผม ตู้เปล่าเทอร์โบ 15 นิ้วครับ ท่านใดสนใจก็โทรเบอร์ 063-934-8589 ครับผม ขอบคุณครับ